ด้วยงัวเด้อพี่น้องดอนปลาแดกค่ะพี่น้องดอนปลาแดกค่ะดอนปลาแดกนะคะนี่ มาเอาพระป่าเอา มาวัดเพิ่นน่ะล่ะนะคะ มากับครูบาอาจารย์เพิ่น วันนี้ก็ย่าย่างเล่นค่ะพี่น้องย่างเล่นค่ะ ย่างเล่นกับพี่น้องอยู่ดอนปลาแดกถนนหนทางเพิ่นเด้อค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะมันจะมีบ้านคนอยู่นำบ่มีอยู่นำเพราะว่า เพราะว่าเป็นที่เหมือนกับเขาว่ามาจองค่ะพี่น้อง มาจองไว้น่ะล่ะคือนาไห่เฮาล่ะมาจองไว้แล้วก็ แต่ว่าบ้านเขาก็อยู่พูนอยู่ฝั่งลาวพุ่นล่ะนะคะอันนี้คือหมายความว่าอยู่ไห่อยู่สวนค่ะ เปรียบเทียบไปก็คืออยู่ไห่อยู่สวนนี่แหละ นะคะ อันนี้คือเด็กๆเด็กๆพามาเที่ยวค่ะ อันนี้อยู่ดอนปลาแดกเด้อนะคะพี่น้อง น้ำเพิ่นกะ กินน้ำจาก อ่าโรงงานนะคะอันนี้ค่ะ เงินหลังใหญ่ค่ะหลังนี้ <laughs> ย่างเล่นย่างเล่น ฮอดใจแล้วไปย่างไปจนฮอดโรงเรียน อันนี้เฮือนหลังใหญ่นะโอ้คอกงัวคอกควายเพิ่นขี้งัวขี้ควายหลายเนาะนี่เนาะ ไปย่างไปลูก อันนี้ค่ะอันนี้ก็คือน้องๆดอนปลาแดกเด้อนะคะ
ให้คนถ่าย
อันนี้เพิ่นพร้อมสิลงวัดนั่นเพิ่นเตรียมแล้วเพิ่นสิลงตอนบ่ายแล้ววะ
โดย
เออ
เขาต้องเว่าจ่าแม่
ค่ำๆเพิ่นจังสิได้เมื่อ
เป็นเด็กคนไทยได้
อ่า อ่ะย่างน้ำหนาไปยายสิถ่ายน้ำหลังยายหมอสิถ่ายน้ำหลัง
ไม่ใส่ยีหมอ
อืม ควายเยอะเยอะเอ้ยวัวเยอะเยอะพูดผิด <laughs> เลี้ยงงัวหลายๆค่ะพี่น้องงัวดอนปลาแดก นะคะ ก็เปรียบเทียบกับบ้านเฮาก็คือ อยู่ในห้วยในสวนค่ะอยู่ในดอนอยู่ในไร่ในนาค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศเพิ่นมากะเหม็นขี้งัวเนี่ยจักหน่อยเพราะว่า อ่า อยู่ในดอนนี่มีแต่งัวค่ะ วัวเยอะนะคะ บ่ต่ำก็นับรวมๆกันแล้วบ่ต่ำกว่าห้าร้อยตัวพุ่นละ นะคะ กำลังจะให้น้องเขาพาไปโรงเรียนค่ะ พาไปโรงเรียน ต้นมะขาม อันนี้ก็เตรียมลงวัดเนาะ ย่างไปหรือเฮ็ดจังไดไป
ย่างไปนี่ละ
เออเดี๋ยวอันนี้ก็สิย่างไปคือกัน นะคะ เพิ่นก็ผูกงัวผูกควายไว้พ่อหญ้าหลายค่ะพี่น้องเพิ่นก็เกี่ยวมาให้มันกิน ก็ปล่อยมันกินตามธรรมดานั่นล่ะจนมันเบื่อแล้วล่ะเนาะ โอ้ผู้บ่าวเฝ้าเฮือนว่าผู้บ่าวเนี่ย
ผู้บ่าวไปเขาเฮียน
ผู้บ่าวเฝ้าเฮือน อันนี้อันนี้ไผมานอนนี่
คนไร้บ้าน
<laughs> ฮะไม่ใช่บ้านต้นไม้บ่
แม่เนาะ
บ้านต้นไม้หรือเปล่า
นี่หุ่นไปแล้วนะ
อ่า กำลังอ่ากำลังอันนี้น้องน้องอะไรนะน้องอะไรนี่
ใช่
น้องสร้อย อ่ามาน้องอะไรเอ้าทำไมแวะตรงนั้นแล้ว อันนี้น้องอะไรนี่
น้องที
น้องทีน้องสร้อยอ่ะน้องอะไรน้องอะไร คนผู้หญิงน้องอะไร
ไอ้งุ่น
องุ่น คนนี้ล่ะคะ
ม
น้ำโอ้ทำไมชื่อเพราะจังเลยคนสวยล่ะคะ
อันนี้ไอ้มีมี
น้องมีมัดหมีอันนี้ล่ะคะ
มุก
มุกบ้าแต่มีแต่คนชื่อเพราะๆป้าเดินต่อพวกเรา อ่า วันนี้พาเพื่อนมาเที่ยวดอนปลาแดกเด้อเหมือนคุณสุพรรณพรพูดนั่นแหละว่าบ้านอยู่ดอนปลาแดกก็เพราะว่ามีญาติพี่น้องอยู่แถวนี้แหละนะคะพระอยากได้พระอยากได้พี่น้องเป็นคุณหมอแน่นี่ ว่าเอาบ่ติเอาหาขามไปสิไปหากันเนาะ
ได้อยู่
ใกล้ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ
ฉันได้โรงเรียนนะฮอดโรงเรียน
ใกล้ถึงแล้วนะคะ
คุณหมอนะเป็นคุณหมอหรือว่าสื่อหรือว่าเป็นคุณหมอ
เป็นคุณหมอนี่ละ
แล้ว
ฉีดยุกฉีดยาตรวจคนไข้นี่ละ
หมอหมออยู่โรงพยาบาลโรงพยาบาลธาตุพนมบ่
โรงพยาบาล โรงพยาบาลเรนูค่ะ
จะมากับไผ่บ่
มาผู้เดียวข้ามเรือมาโลด
โอ้โห
เอาเงินใส่ต้นมาคือหมู่เจ้านั่นละ
เจ้าบ่จับ เจ้าบ่จับเจ้าบ่
บ่จับแล้วเอาเงินใส่ต้นมากับครูบาอาจารย์เพิ่นเนาะ สิจับกันอยู่สติ
ไปเข้าไปดูเอ้ยเข้าไปเบิ่งในโรงเรียน
อันนี้โรงเรียนมีจักชั้นนี่ค่ะ
มีของปหนึ่งปสองปสามปสี่
เอาอันคือหกแท้บ่พากันสะทางหญ้าสติ
เขาบ่ได้เขาเงียบอยู่บ่มาจักกับเขา
อันหนัก
ฮะ
นักเรียนที่บ้านโทษจ้ะ
แต่เราบ่ได้มาเรียนนี่เราไปเรียนบ้าน
เอา
เราไปเรียนในเมืองหนองบก
โอ้บ่เอาแวะเบิ่งดู
นะคะ
อันนี้ก็คือทางผ่านโรงเรียนเด้อเพราะก็อยู่ประมาณนี้แหละค่ะโรงเรียนกับหลังใหญ่ค่ะ อันนี้โรงเรียนอยู่ในดอนปลาแดกค่อนข้างที่จะ อ่า
จะอย่างว่าจะว่าพวก
ย่างมาตวัด
คุณคะ
เห็นไหมคะ
ห้องนายตัวห้องปหนึ่ง
อันนี้โรงเรียนในไผสร้างให้
นั่น
น้ำในห้องในบ่คู่บนละกัน
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านนะอันนี้คือโรงเรียนอ่าในดอนปลาแดกค่ะเพื่อนๆนะคะ
ห้องนี้เด้ อยู่บักที่ อย่าลืม
ไม่หยอกกันเนาะบริยานเด้อนะคะอันนี้คืออาคารเรียนเพื่อนเนาะนะคะ นะคะอย่าเสียงดังอย่าเสียงดังยายไลฟ์สดอยู่ อย่าเสียงดังนะคะ นี่คืออาคารเรียนมีจักห้องนี่สี่ห้องบ่ หนึ่งสองอันนี้ปสี่ นะคะอาคารเรียนเพื่อน นะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ประตูมีสี่ห้าประตูเข้าประตูหน้าประตูหลัง เอาแล้วเปิดเทอมหรือยังคะนี่อยู่นี่
ปิดปิดปิด
วันหยุด โอ้นั่นคือห้องน้ำเพิ่นเด้อนะคะห้องน้ำอยู่กลางดอนค่ะพี่น้องบ่ต้องงงเด้อนะคะ เพียงแต่ว่า
ห้องน้ำ
อ่าการพัฒนาเพิ่นก็บ่มีถนนหนทางเนาะคุณครูบ่พานักเรียนเฮ็ดความสะอาดธรรมดาพวกเราเป็นนักเรียนจะต้องถอนหญ้าให้มันแปลนนี่ลูกเอ้ยเนี่ยอย่างนี้แหละอย่างนี้นี่เห็นไหมนี่นี่
ใช่เพิ่นก็เห็นตอนนี้
เนี่ยอย่างนี้แหละนี่ต้องให้มันแปลนไปโอ้ยไม่ใช่อะไรหรอกยายกลัวว่ามีงูใช่ไหม
มันบ่มีคนเฮียนก็เลยบ่มีคนทำความสะอาด
อ้าวบ่มีนักเรียนสบอยู่ในนี้
นี่แหละ
มีอะไร
ก็มีแล้วมีอยู่มีมีอยู่นะคะบ้านคุณครูอยู่หลังไหนบ้านคุณครูนะ
คู่แก้วแล้ววะ
เออมีผู้หญิงเห็นมีผู้เดียว
อยู่ผูกไกล
อืม
อีกคนหนึ่งก็
ไกลวัดไป
อยู่ใต้วัดวัดสั้นเนาะ
เด็กซอยไม่ต้องไปหาแม่
อันนี้ดอกหยังอันนี้นะ
แม่ดอนประเด
ดอกอะไร
ดอกพุด
ดอก
ดอกดอกเงาะนะ
ทายมาทายมาดอกอะไร
ดอกเงาะ
ดอกเงาะดอกเงาะ
เอาใช่อยู่เหรอคะ
ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าดอกชบา
อุ้ย
ชบานะคะ
ลงใจ
ชบาเคยฟังนิทานเรื่องเจ้าเงาะไหมคะ
ใช่
เจ้าเงาะรจนาเจ้าเงาะเขาจะชอบดอกชบาสีแดงนี่ค่ะ
จะมีดอกสีขาวด้วย
อ่ามีดอกสีขาวด้วยแต่ว่าสวยนะคะใบมันจะสวยนี่สีขาวก็สวยนะคะนักเรียน
จะลองไปจะลองไปหาเลาะถ่ายเบอร์เธอนี่ด้วยจะลองสีดำ
นะคะ อืม เห็นบอกคะเพื่อนๆนะคะวันนี้ก็พาเพื่อนอ่ามาชมโรงเรียนอยู่ดอนประเดกเขาก็มีโรงเรียนนะคะมีวัดด้วยมีดอนประแดกก็มีวัดมีโรงเรียนอ้าวพูดผิดอีกแล้วนะคะเพื่อนๆนะ
บ้านแห้งได้
อ่าเดินต่อไปนักเรียนมามาเดินต่อดูซิว่าตรงนี้นะมันคืออะไรถนนไม่มีนะคะ
มีหอยายพอพร้อมนะ
คะอยู่ใส่ลูก
หอยายพออยู่ทางผู
อ๋อยายไปไหว้มาแล้วโอ้ยายได้เลขนำ
ได้หมักตะครบ
อืม
จะไปหอบ่
บ้านเจ้าเอิ้นอะไรวะ
ไปหอหู้เลยยายย่างไปยายหู้เลยว่านี่คือหออ่าเห็นแล้วผลไม้
จะได้เลขบ่
หมักตะโอบ้านบ้านเจ้าเอิ้นอย่าง
ได้
เลขยังฮะ
นี้นะ
เอาต้นตะคบ
บ่เลขยัง
เอาไปให้ปลากินได้ปะ
อยู่นี่ อยู่นี่นะเขาโอ้มีมีแมงอะไรนอนนี่กะอยู่นี่เขาเอื้อนบางอย่าง
แมงแคง
หมักตะอบ
มาตะอบ
ฮะ
อบหมักตะอบ
ตะขบลูกตะขบ
บ้านแล้วหมักตะหมักตะกบ
อืมตะขบ
ตะคบแม่อย่างนั้นนะ
ตะกบนั่นล่ะ
เจ้าไล่สดมาให้ใครเบิ่งบ่
บ่ได้ให้ไผเบิกแล้วแล้วแต่เขาสิเบิกแล้วอ่านี่คือบรรยากาศนะคะเพื่อนๆนะคะ
อ่ะหมุนไปไปหาอีแม่ปะ
กินได้บ่ไอ้น้ำ
ใช้อีแม่นะใช้น้ำนะบ้านไผหลังนั้นนะ
<laughs>
ใช้บ้านตัวนั้นอยู่ใส่สะพายบ้านไก่หาน้ำมากินดู
บ่มีไผบ้านไกลมีแต่คนบ้านไกล
อ๋อเดี๋ยวได้สิกินน้ำอ่ะไปปิดประตูโรงเรียนเขาไว้นะลูกไปไปคนหนึ่งไปลูกไปย่างไปปิดไปงับงับไว้ซะโรงเรียนที่จริงประตูเขาก็เปิดอยู่ไม่รู้ว่าประตูเสียหรือเปล่าค่ะเพื่อนๆต้องกลับมาใหม่อันนี้ก็เป็นนักเรียนอยู่ในดอนประแดกเด้อก็ไม่รู้ว่ามีครูมีอ่านักเรียนไหมนะคะห้องปสามปสี่เขาจะรวมกันเด้อนะคะเพื่อนๆประตูน่าจะเสียประตูน่าจะเสีย อืมค่อยๆงับ อืมประตูน่าจะเสียค่ะเพื่อนๆค่ะ อ่าก็ประมาณนี้นะคะ การศึกษาอยู่ในดอนปลาแดกค่ะเพื่อนๆ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบ คลิปเพียงแค่นี้นะคะ อยู่ที่ดอนปลาแดกนะคะ อ่า ประเทศลาวค่ะพาเพื่อนชมบรรยากาศ นะคะ ชมบรรยากาศ นี่คือถนนนะคะ อ่า บรรยากาศโรงเรียนก็ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆนี่คือก็ก็อาคารดีนะคะ อาคารนี้สวยนะคะ ได้รูปแบบสวยเพียงแต่ว่าอยู่ดอนปลาแดก ครอบครัวก็มีห้าสิบแต่ว่า น้องๆทางนี้เขาก็จะอยู่ฝั่งโน้นนะคะ อยู่ฝั่งประเทศลาว อยู่ฝั่งโน้นนะอันนี้วันบอกว่ามาเที่ยวบุญนะคะ มาเที่ยวมาเที่ยวว่างั้นค่ะ ก็ ขอขอบคุณนะคะ ทุกคน ที่รับชมนะคะ ไม่ต้องกลัวหรอกนะคะ โอ้งัวหลายเนาะห่มเงาดีดี ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ